สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์นะคะ 24 สิงหาคมค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของน้องมิ้งนะคะ น้องมิ้งศิษย์บิ๊กอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เราได้ไปสัมภาษณ์มานะคะ ก็ถือว่าเป็น นักกีฬาเยาวชนอีกคนหนึ่งของประเทศไทยที่
ครับ
ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่ครับคือน่าสนใจว่าจากนี้ไป
นะคะ
น้องมิ้งศิษย์บิ๊กเนี่ยจะต้องฝึกฝนอะไรกันบ้างนะครับแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่วัย
ค่ะ ค่ะ
10 ขวบที่เราไปทำสกู๊ปแรก
ค่ะ
กว่าจะได้รองแชมป์เยาวชนโลกเนี่ยต้องฝึกฝนยังไงต้องอดทนยังไงต้องฝ่าฟันอะไรแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่จะเป็นนักกีฬาจากระดับเยาวชนขึ้นไปสู่อาชีพเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันต้องฝึกฝนทั้งเทคนิคของกีฬาแต่ละประเภทแล้ว
และเสียสละอะไรบ้างนะ
ใช่แล้วครอบครัวต้องเสียสละอะไรบ้างตัวเองต้องเสียสละอะไรบ้างแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปได้ไกลตามฝันหรือเปล่านะครับวันนี้ลองไปติดตามดูว่าจากนี้ไปน้องมิ้งศิษย์บิ๊กจะเป็นยังไงจะสามารถทำชื่อเสียงได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม <laughs> แล้วก็ที่ผ่านมาใน 5 ปีตั้งแต่อายุ 10 ขวบถึง 15 เนี่ยเขาได้เสียสละแล้วก็ฝ่าฟันอะไรไปบ้างครับ
ค่ะเราไปติดตามกันค่ะ
ครูเดียวเลยใช่ไหมคืออาจารย์บิ๊กคนเดียวเลยตั้งแต่เริ่มต้นมา
ค่ะ
หนึ่งต้องอยู่ตรงนี้ 3 2 1เอาใหม่ เพราะหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่ค่อยใช้จิ้งช่วยด้วย ถูกไหม ถ้าไม่ใช้จิ้งช่วยมันจะเป็นลักษณะเนี้ยคือเข้าเบรกเข้ามา
สอนยากไหม
คือจริงๆ ผมคิดว่าสอนยากไหมผมสอนไปเนี่ยผมคิดว่าเขาฟังแต่ผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยเขาน่าจะมีต่อต้านในใจแต่ผมไม่กล้าพูดอย่างเช่นผมคิดว่าเรื่องบนโต๊ะเนี่ยเขาคงไม่ต่อต้านผมแน่เพราะอันนี้เขาน่าจะยอมรับผมแน่นอนแต่ผมคิดว่าในเรื่องของเพราะผมสอนเนี่ยผมสอนพฤติกรรมด้วยการใช้ชีวิตด้วยเพราะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าลงมาซ้อมสนุกแล้วโทรศัพท์ต้องปิดเสียงปิดเครื่องคือไม่ใช้ตอนนี้สนุกเนี่ยมีถ่ายทอดสดดูถ่ายทอดสดในทีวีเยอะแยะดูระดับโลกดูแล้วเอามาใช้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นระดับโลกทำให้เห็นเอามาใช้ผมจะบอกเขาว่าให้ดูเยอะๆ พอดูเยอะปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะมันเขาเรียกเป็นประสบการณ์ในตัวของไม่เคยเห็นเราก็จะไปทำได้แต่ว่าสิ่งที่เขาอาจจะต่อต้านหรือว่าบางทีบอกให้ดูเยอะไม่เอาอยากจะไปเล่นเกมอยากจะไปเล่นไลน์ตามภาษาเด็กๆตามเฟซ
จากการที่อาจารย์สอนมา ต้องฝ่าฟันมาเยอะณวันนี้ทุกคนพูดถึงเราไปคว้ารองแชมป์เยาวชนหญิงโลกมาคุ้มไหมกับความเหนื่อยยาก
ก็คุ้มค่ะ แต่ว่า จะพยายามทำให้ดีกว่านี้ แล้วก็พยายามจะคว้าแชมป์ให้ได้ค่ะ
ที่อาจารย์สอนว่าเรื่องไม่ดูไลน์ไม่เล่นเฟซ เชื่อฟัง
เชื่อค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเล่นเยอะๆสายตาก็จะเสีย แล้วมันใช้ในการเล็ง
อนาคตน่ามาถึงตรงนี้แล้วอายุ15 ปีคว้ารองแชมป์ ถามเจ้าตัวก่อนว่า ต้องการจะไปไกลแค่ไหน
ก็ตอนแรกก็ไม่หวังว่าจะได้ไปเล่นอาชีพหญิงนะคะ แต่พอมาถึงขนาดนี้แล้วก็หวังไว้ว่าอยากไปเล่นอาชีพหญิงค่ะ อยากไป turn pro เหมือนผู้ชายเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาอยากจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าสามารถที่จะปั้นน้องจะสร้างน้องสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ตามฝันไหม
ผมมองว่าตอนนี้นะครับสมาคมเนี่ยโชคดี ที่มีรุ่นนี้คือรุ่นเด็ก2คนเนี่ยที่ไป คว้าทั้งแชมป์ทั้งรองแชมป์มาเนี่ยครับผมว่าถ้าเปรียบเทียบเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบของเรากับ ผู้ชายผู้หญิงลองดูผู้ชายก่อนถ้าเป็นผู้ชายนะครับตอนเนี้ยอีก5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าเนี่ย จีน แน่นอนครับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแน่ แม้กระทั่งต้นตำรับอย่างอังกฤษ ตามไม่ทันครับผมมองตามไม่ทันอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงไทยนะครับนี่พูดถึงอย่างนั้นเปรียบแบบนั้นเลยแล้วมาเปรียบเทียบของผู้หญิงตอนนี้ของเราเนี่ยเหมือนจีนในระดับผู้ชายตอนนี้เด็กสองเนี้ยไปเนี่ยเราจะมีไอดอลทำให้เด็กอายุต่ำประมาณ10 7 8 ขวบเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็อยากให้เรียนเพราะมีไอดอลอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมมองอย่างน้องมิ้งเนี่ยนะครับโดยความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ คือถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรเนี่ยเขายังไปแข่งในระดับเยาวชนโลกหรือเยาวชนเอเชียอะไรของเขาอยู่เนี่ยผมมองว่าเขาคว้าแชมป์แน่นอนแต่การที่จะแทง124หรือลบสถิติเนี่ยผมมองว่ายังเป็นไปได้ยากกว่าที่เขาจะไปคว้าแชมป์เยาวชนโลกอีกเลย
เรื่องการศึกษาเรื่องการแบ่งเวลาเรื่องการความประพฤติคุณพ่อ ดูแลน้องยังไงครับ
ก็คือตอนนี้อยากให้น้องเขาซ้อมเต็มที่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยซ้อมวันละ2 ชั่วโมงก็ยังไม่เก่ง ก็ตอนนี้ก็เลยให้น้องเขาออกมาเรียนกศนศึกษาผู้ใหญ่ครับก็มีเวลาซ้อมมากขึ้นคือวันหนึ่ง6-7 ชั่วโมงให้เขาซ้อมเต็มที่กับตรงนี้ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับการที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีก็ต้องเสียสละบางอย่างนะครับในการที่จะให้น้องเขาประสบความสำเร็จ มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆหลายที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ทั้งอาจจะมีหลายคนที่อยากจะเป็นเหมือนน้องมิ้งศิษย์บิ๊กอยากจะมาเล่นสนุกเกอร์หรือไม่เคยเล่นสนุกเกอร์แล้วอยากจะเข้ามา
ก็อยากบอกแฟนๆสนุกเกอร์ว่าขอบคุณที่คอยส่งกำลังใจเชียร์ตอนที่หนูอยู่ที่นู่นนะคะ ก็ขอบคุณ ค่ะ
นะคะนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์บิ๊ก
ครับ
นะคะ <laughs> ทุ่มเทสอนมานะคะก็จริงๆน้องมิ้งก็คงจะต้องเหมือนอย่างที่อาจารย์บิ๊กบอกนะคะเรื่องบนโต๊ะไม่มีการขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นแต่พอพูดถึงเรื่องของส่วนตัวแล้วเนี่ยบางทีเด็กๆนะ
ครับ ครับ
ให้หนูแต่ดูแต่สนุกเกอร์หนูก็อยากไปเล่นไปเที่ยวเล่นบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าจะเป็นนักกีฬาอาชีพที่สำคัญคือวินัย
ครับ
การแบ่งเวลาให้ถูกต้องเนาะ
ครับ ก็จากนี้ไปถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ
ค่ะ
ของน้องมิ้งมากนะครับในการที่จะก้าว จากอีกระดับหนึ่งขึ้นไปสู่อาชีพนักสนุกเกอร์อาชีพที่แท้จริงนะครับซึ่งอย่างที่บิ๊กเปรียบเปยก็ถือเห็นภาพชัดนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยต้องดูที่ประเทศจีนเขาเพราะประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ มาแรงมาต่อเนื่อง
เขามีนักสนุกเกอร์ผู้ชายใช่มีดาวรุ่งมีคว้าแชมป์เยาวชนโลกฝ่ายชายขณะที่ไทยเรา มีนักสนุกเกอร์เยาวชนหญิงที่ไปคว้าแชมป์ก็คือถ้าจะมองกันจริงๆก็คือบิ๊กก็พูดว่าในอนาคตเนี่ยนักสนุกเกอร์หญิงของเราเนี่ยน่าจะทำชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
ได้ไม่แพ้ฝ่ายชายเลยแล้วถ้าน่าจะทำผลงานได้ดีถึงขนาดอาจจะเป็นแชมป์โลกประเภทหญิงโลกเลยก็ได้เพราะฉะนั้นน่าติดตามครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ดูแลกันให้ดีนะคะเพราะว่าอย่างบิ๊กบอกว่าพอน้องอย่างน้องมิ้งถ้าก้าวขึ้นมาอยากโตขึ้นอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพจะต้องไปแข่งกับผู้ชายเพราะว่าประเทศเราไม่มีผู้หญิง
ครับ ครับ
นะคะไม่ได้มี การแข่งขันของผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแข่งขันรวม
ครับ
นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะส่วนวันนี้ก่อนจะหมดเวลาต้องขอแสดงความยินดีกับมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกซะหน่อยนะคะโค้ชชูศักดิ์ศรีภูมินะคะในที่สุดก็ทำได้อีกแล้วนะคะทำทีมที่
ครับ
6 ของเขาเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือระยอง
ใช่
FC ถึงแม้ว่ายังไม่จบฤดูกาลในรอบแบ่งโซนของลีกภูมิภาคดิวิชั่น
ใช่ ครับ
2 แต่ว่า ประกาศคือคะแนนนั้นห่างเรียบร้อยแล้ว
100% แล้วครับคือเมื่อวานนี้ระยอง FC เนี่ยบุกไปชนะจันทบุรี2-1ขณะที่ทีมอันดับ3คือฉะเชิงเทราเนี่ยพลาดท่าทำให้เมื่อวานเนี้ยทำให้ตอนนี้นะครับระยอง FC มี54คะแนนขณะที่ฉะเชิงเทรามี36คะแนนห่างกันถึง18คะแนนขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียง5นัดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคะแนนก็เลยขาดระยอง FC ก็เลยเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะตัวแทนของโซนภาคกลางตะวันออกแน่นอนแล้ว
ค่ะเป็นทีมแรกด้วยนะคะส่วนเมื่อสักครู่นะคะถ้าดูสกู๊ปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสนุกเกอร์โต๊ะสนุกเกอร์มันสวยงามมันดูสะอาดสะอ้านมันเรียบร้อยเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้มาฝากค่ะว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากพาลูกไปเล่นสนุกเกอร์จะไปที่ไหนถึงจะน่า
ครับ
เรียกว่า
เป็นสนุกเกอร์แนวใหม่แล้วกัน
นะคะ วางใจได้ว่าความสะอาดนั้นเขาดูแลเต็มที่นะคะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Have a nice day.